อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆอ่าตามคลิปที่ครูโบส่งให้นะคะ เป็นเพลง Phonics A ถึง Z เด็กๆก็ได้ฟังแล้วก็ได้ร้องกันไปแล้วใช่ไหมคะอ่าแล้วก็มีจิมีคลิปหนึ่งที่เป็นคลิปแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบสี่ หน้านี้เลยที่เป็นเขาให้เติม A E I O U ซึ่ง A E I O U นี้จะเป็นสระภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆ เด็กๆพูดตามครูโบนะคะ A แอะแอะแอะ E A A A I E E E O อออ U อะอะอะอ่าเด็กๆเห็นขบวนรถไฟไหมคะอ่ะขบวนรถไฟนี้เขาจะให้เด็กๆเติมสระภาษาอังกฤษซึ่งมี A E I O U ทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กลงไปนะคะ ในคลิปวิดีโอเขาก็มีให้เด็กๆฝึกเติมแล้ว แต่ครูโบขอยกตัวอย่างวิธีเขียนให้เด็กๆดูก่อนนะคะ เหมือนตัวแรก A เติมตัว A ลงไปนะคะอ่าฝึกเขียนตัว A ลากลง ลากลง แล้วก็ขีด อันนี้ A พิมพ์ใหญ่นะคะ ส่วน A พิมพ์เล็กก็เขียนโค้งชน แล้วก็ลากลงแบบนี้นะคะ เป็น A พิมพ์เล็ก เด็กๆจะต้องเขียนให้อยู่ในกรอบนะคะ แต่ของครูโบ มันเขียนยากนิดนึง เพราะว่าทำกับมือถือนะคะ อ่า A B C D E ต่อไปตัว E A A A E A ตัว E เด็กๆอยู่ไหนคะ อันนี้ตัว A เราเติมไปแล้ว ต่อไป E A ก็คือตัวนี้นี่เอง E ออกเสียง A A เด็กๆเติมเลยค่ะ A เขียนยังไง ลากลง ขีดบน ขีดกลาง ขีดล่างนะคะ ส่วนพิมพ์เล็ก อ๋อ ทำแบบนี้ อันนี้จะเป็น E พิมพ์เล็ก ฝึกเขียนแบบนี้นะคะ อ่ะ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง ยกตัวอย่างให้อีกตัวหนึ่งนะคะ A B C D E F G H I อ่า ต่อไปตรงนี้จะเป็นตัว I ใช่ไหมคะ ตัว I ออกเสียง E E E อ่า เด็กๆพูดตาม E E E อ่า วิธีเขียนตัว E นะคะ เดี๋ยวเด็กๆดูนะคะ ตัว I เนี่ย จะเขียนปิดหัวปิดท้ายที่ถูกวิธีนะคะ อ่ะอ๋อลากลง ปิดหัว ปิดท้าย อันนี้เป็น I พิมพ์ใหญ่นะคะ ส่วน I พิมพ์เล็กเราจะลากลงตรงๆเลย แล้วก็จุดจุดเดียวแบบนี้ อันนี้เป็น I พิมพ์เล็กออกเสียง E E E อ่า A B C D E F G H I J K L M N O อ่า ตัว O ออกเสียง อ อ อ ตัว O เด็กๆเติมตัว O เลยค่ะ ในช่องนี้ ในช่องนี้นะคะ ตัว O เขียนมาก ง่ายมากเลย เขียนวงกลมพิมพ์ตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กนิดเดียวเลย อันนี้คือตัว O อ่า ได้หรือยังคะ อ่า ต่อไปเลยค่ะ ต่อไปเลย O แล้ว P Q R H T U อ่า ตัวนี้จะเป็นตัว U เด็กๆ U ออกเสียง อะ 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 อ่า เด็กๆเติมตัว U เองเลย โค้งหนึ่งที แต่ตัว U พิมพ์เล็ก เด็กๆดูนะคะ เด็กๆดูตรงนี้นะ อันนี้จะเป็น U พิมพ์ใหญ่ จะเขียนแบบนี้ แต่ U พิมพ์เล็ก เขียนโค้งลากลงกลับทางเดิมแล้วก็ใส่ขาตั้งนิดนึงตรงนี้นะคะ แบบนี้จะเป็น U พิมพ์เล็กเพราะว่ายังเด็กอยู่นะคะ อ่า U ออกเสียงอะอะอะเด็กๆเติมเลยค่ะ U เสร็จแล้วก็ V W X Y แล้วก็ C อ่า อันนี้หน้านี้เสร็จไปแล้วนะคะ ต่อไปเด็กๆเปิดไปอีกหน้าหนึ่งนะคะ เปิดไปอีกหน้าหนึ่ง เดี๋ยวครูโบจะส่งเพลงไปให้เด็กๆดู แล้วก็เราจะทำแบบฝึกหัดอีกหน้าหนึ่งพร้อมกันนะคะเด็กๆ